สวัสดีครับศรีนครินทร์ฟิล์มกรองแสงวันนี้ส่งงานรถ BMW Z4 กันนะครับ ติดตั้งฟิล์ม 3M ตัว Ultra Clear นะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกติดตั้ง มาหน้าเป็น IR 25 นะครับ ส่วนด้านข้างรอบคันจะเป็นเบอร์ 80% นะครับ เป็น IR 05 นะครับ เข้มนอกสว่างในทัศนวิสัยในการขับขี่ดีนะครับ แบรนด์ 3M นะครับ ตัวนี้ก็ IR สูงนะครับของ 3M เป็นตัว Ultra Clear บล็อกรังสีอินฟราเรดได้ สูงนะครับ แล้วก็กันร้อนดี เนื้อฟิล์มด้านในใสเคลียร์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูด้านในนะครับ มันหน้าเป็น 25 นะครับ IR 25ด้านในเนื้อฟิล์มใสเคลียร์นะครับ เบอร์ 25 แล้วด้านข้างเป็นเบอร์ 80% นะครับ เบอร์ 05 นะครับ ทัศนวิสัยในการขับขี่ดีเยี่ยมเลยนะครับ ตัวเซรามิก Ultra Clear นะครับ สีสวยนะครับ อันนี้ก็แบรนด์ 3M นะครับ ฟิล์มกรองแสงมาตรฐานนะครับนึกถึงศรีนครินทร์ฟิล์มกรองแสงนะครับโทร 0844141836 ครับ ขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการครับผม